ไม่ไหม
ไม่ไม่
ไม่ไหม
ไม่ไม่
ไม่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  เดี๋ยวจัดให้
สบายดีพี่น้อง
กระตกมาเลยสบายดีแล้วพี่น้อง
นางเอกหน่อย
น้ำแห้งนี่เป็น
หนาวแล้วพี่น้องเอ้ยลมหนาว
ขออ่านได้แต่ปะลุง
จ้าผ่านเลย
คันหู
ไม่รู้เป็นอะไร ถ้าเลยเจียวนะ
เจอหมองเขาบ่
เอาเจียวไว้ในห้องเขา
คือน้ำมากินสิ ลมมันแห้งเนาะลืม
ยินจ่อย
ไปกินทางนั้นแหละลมหนาวพี่น้องอันนี้มีใครไหนมีผ้าไหมกระตัด เนี่ยมา
พริกเดือไปจ้ะ
ปิ้งปลาสองโตพี่น้องเอ้ย
ๆเจียวก็ไม่มี
อันนี้ก็ต้มไก่แจ่วบองอาหารแรงเฮากินง่ายๆพี่น้อง
เจียวเพี้ย ก็เจียวเพี้ยนี่แหละมาพี่น้องมา
ก็
กินข้าวห้องปลาลุงกินข้าวนะเว้ย
หนึ่งสองสาม
มาเด้อปลาลุงเด้อกินข้าวนำกันเด้
ปลาลุงมากินข้าวแซ่บๆนำกันเด้อมีปิ้งปลา
อ บาย
มีแจ่วบอง มีแจ่วเพียต้มไก่แบบปู
อืม
แป้ง
อืม ให้บ่วงนะว่าย่ายอย่างนี้แหละได้ที่ได้สดเจ้า
นับสิจะคนจะคนอยู่เลย
นะ
ปะ เนี่ย เอา
เออสบายดีปลาลุงหรือยัง
หัวโตเลย
สบายดีปลาลุง
เป็นหวัดมาเลยกึกๆเลย
พันตาแห้ง
หยอดตาเริ่มแรง
เป็นยาหยดตาแล้ว
อืม
โอ้โห
เดี๋ยวบ้องจะจำให้ได้ด้วยจ้ะ
มันเผ็ดบ่
มันเผ็ดด้วยจ้ะ
หอมปลาเฉยละ
เดี๋ยวภาษาเนี่ย
เติมน้ำปลาเดี๋ยวพอดีเนาะ
ใส่น้ำปลาด้วย มันจะบ่เผ็ดแห้ง
น่าปลา
เออมันอยากจ้างมาหนึ่งแล้วมันนะ เผ็ด น่ะเป็นยังไงแบบนี้
มัวแต่ว่าโอ้ยสำลักเหรอ
แซ่บเลยใส่น้ำปลาเข้าไปสุดยอด
หกเจ็ดแปดแปดอัน
ครูสอนยังไปเพื่อน
อืม
อ้าว
กุ๊ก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 ไก่
อืม
ไหนด้วย
พูดได้ช้อน
มีทอถุง
ครูได้สอน
ครูดาว ครูใหม่จักเข็ดยังแหละครูใหม่
มาบ่ได้มาบ่ ข้าเกี่ยวเขาเลย มีคน
คนเขาเอิมพี่ก็
อืม
หน่อยเนาะ
อืม
ลูกคู่เขาไว้มีคนสองคน
อืม เพื่อน
ง่ายคนหนึ่งบ่
อืมเอื้อยคนหนึ่งเนาะคนหนึ่ง
สบายดีพี่น้องกินข้าวแลงกันเด้อ เอาเนยใส่เต็มสูตรเลย เป็นปลาแซ่บขนาด
ชี้มือเฮา
ฝีมือเลยบ่
ไม่ก็ชี้มือเฮา
อืม
พอจังแซ่บ คือเนื้อนี่เอง
เอาบุแม่นดอก
อืม
ชี้มือก็ได้ชี้มือปีกกับชี้มือไผ
ฝีมือน้องน้อยค่ะ คนละครึ่งค่ะ
ว่าข้างนึงมากันข้างนึง
มือคนเขาจะกดเขาเข็ม เป็นปลาเด้อไหมเด้อไหมเด้อ
สาม
ไปซ้ำรถ ไม่มากอีกเลยแบบนี้
ตำรวจยันหยัดเลย
ล้างนะ
มา
เอาได้ว่าจักลอยลอยชาเรื่องดีกว่าค่ะ
เท่าแสนแสนสอบ
อืม
เอาไม่ไม่ดิเอาไม่ไม่
ก็เลยลอยชาก็ยังดีอยู่นะ
แม่งความเฮาบ่จัก
ก็ว่าหาซีก็ยังดี
เพิ่มขึ้นบ่
คนอยู่ไหวๆเนาะ
ดำกับคนกะอยู่ไวๆเนาะ
อืม
ไว้หลบ ง่ายๆเนาะ อย่าไปค้น ไปค้นขึ้นมาแล้วเบิดผู้ชายพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเดาบัด ได้ประมาณเท่าไหร่ พี่กายได้เท่าไหร่บ่เข็ม
นี่ปะลุง
บ่
ไปทำที่บ่
ไปทำสิพี่กาย
อืม
อืม ร้านขาวห้องบริงามนะ
โอ้
ข้าวใหญ่ตั้งแต่60
ให้ไงนะ
อืม
สามหัน
อืม
ไปปั่นมาแล้ว หลุมเป็นหลุมนะคือเจ้าของหน้า
เบากับเบาขาวขาวขาว เงินจับมือจับมืออยู่
ถ้าจักสิเทิงอยู่บ่
เนยแล้วจับแบบซองมัดเลยพี่น้องเลย
ถ้าเป็นขาวแดงนะเนยหมัดเดียวยังใส่แต่แตกนะ
บ่เกินสามมัดนั่นไปแล้ว หนักเลย
เดี๋ยวเขาเนยวีปิ้วๆเลย
เข้ามาเขาใส่เขาอันนี้เบิดทงอุ้ยเดี๋ยวเขาลายเลยกิน
เอาแดงนะ
แล้วเขาละลายเจอ ถ้าเขาเรียกของเขาอยู่นอกก็ได้นะคะ
ยังอยากได้มันอยู่นะ
กินไปกินมาคือเผ็ดแค่ว่า
เผ็ดยุ่มเลยเจียว
มืออื่นพักคงเฮียน
ไอ้บอก
พักเองบ่ มันดีก็พักเอาเองบ่มา
มีผักว่าไงบอก
เออว่ามันสิพัก
คือว่าเนี่ยว่า
บ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
ตอนแรก
ช่วงเกี่ยวเขา
มาคือเก่าเด้อ มาบริไป
บ่คือว่าอะไร
ทางเก่าบ่ได้บอกเลย
กูดาวบ่ ไปปีนเด้ออันหัวอัน คือเขาปีนน่ะ
ถ้า
โลกมาจับใส่เด้อ
ถ้าไปบินกัน
คือพวกเหรอ
เก่งให้อยู่น่ะ
เอาบ่เห็นปีนน่ะนี่ มันยิ่งกับปีนคือกัน
วินแซวแซวอยู่โอ้ย
กูดาวห้องหายอยู่อยู่ปีนเด้อ
ไปเห็นให้อยู่น่ะ
หามปีนรั้วโรงเรียน ประตูโรงเรียน ไปเล่นได้มากินนอนในหาดโอ้ยพอดีตกเด้อ
คือพลาดแล้วพอที่เล็กเรียบร้อย
ถ้าบ่ได้ขึ้นได้ถ้ามีแต่เบิ่งซื่อ
เนื้อนี่ขึ้น เด้อแม่น้ำบ่เห็น เพิ่นบอกไปบ้านหน่อยมันตกต้นมะขามบอก
เขาก็ขึ้นเด้อ
ตกมา เป็นยังมากครับ
ตกมาให้ไปเบิก
คือนี่พากันดบมาแล้ว เจ็บหน้าเอิกมัน
แล้วเดี๋ยวปั่นจักรยานไปเองสบายแล้ว
หนุดไปอยู่บนหนุด หนุดไปสวรรค์หมดเลยหนุดตรงนี้
ไปยัง
แล้วคือแข่งท้ายครับ
อืม
เขาจะบูฮู
เป็นเพชร ร้านกิฟต์ช็อปบอกร้านเขา
มาลำเหลืองมาลงแล้วก็ลงเลยเนาะ
อืม
เมื่อไหร่ เมื่ออื่น
ที่สงสาร
ลงที่ลงแค่ไหนเลย
รักแคมทางเลยจ้ะ
เยี่ยมมันจะ ทางบ่ได้แล้ว
ข้าวว่าหม้อน้ำเหลือง คนลาวเขานิยมขนาดได้พี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่
ถ้าเป็นวงใหญ่ก็ฟังได้แห่งกระครับ
บ้านแหงบ่มีไผกินน้ำเฮาเลย
ผู้เฒ่าเบิ่งบ่ได้วงใหญ่คือมันไม่ได้ เครื่องเสียงเขาจะมันดังแห้ง
อืม
มันตำมันนะเออตึบตึบตึบเว้ย เขาแม่เบิ่งบ่ได้เลยแบบนั้น หนีออกไกลอย่างเดียว
มันกำแบบมันเนาะ
อืม
เอากินคือหวีเฮ็ดมันคือเผ็ด
มันเผ็ดงาม
บ่เพิ่นก็แล้วดอก
มันดึงแขวออกหาไปจังว่าไปจังวะ
เป็นอะไรเราไปยินฟังดู
แขวแข็งแรงโพดดอกแขว
เดือดเป็นขอด
มันตับ ไม่ขอแขวออกแล้ว แล้วมาเสือกขาด
แล้ว แต่ยิ่งยุดเลยไป
อันไหน
ไม่ใช่กุดนะ
อืม บ่ได้ยินแล้วเหรอ ลมหนาวพัดไปเด้อหาว พออยู่จะแจ้นี่ มันสิมานี่ลอง
นี่นี่
อยู่กำหนึ่งหาผักตังมาปิดแต่
อืม
ปล่อยให้ได้ลมพัดไปนี่ให้มัน
กูกำย่ำขึ้นก็คือนอนเที่ยงบ่ได้แล้วเนาะ
ว่านะฮะ
บ่ได้ไงเลย ไม่ยำนอนตารางได้ไง ตารางเก่าคืน
เก้า
เอามือเก่าคืนแต่ว่าเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบคืน
อันอยู่ได้ก็ดี ไปเพิ่นไว้เลย
ถ้าแบบแขกจะนอนจะล่างแม่
แล้วหมัก แล้วข้าวหมักง่าย
มีความรู้นะ เสียงประตูพี่น้องเอ้ยตับตับตับเนี่ย มันลมตีเขาตีออก
ลมเริ่มมาแล้ว
ระวังคำมาสงัดได้ ระวังลึกมากมันลม
แล้วก็เริ่มตีตุ่มตุ่มเลย
นี่แบบนี้หนูตัวเองไปนอนนั่น จักเด้อ ไปเหนียว
หายเนาะ
แล้วก็เหนียวหันหาย จะมันมากมันน่ะ
เสาร์นี้
มันขึ้นนี่แหละ
เดี๋ยวเสาร์นี้ให้บริหารอีกแล้ว
การที่นอนลงจักรถตัวเอง ไปเหนียวเรียบร้อย แต่มึงเคยปลุกโต โอเค
ปลุกก็หายแล้วปลุกอ่าง
เดี๋ยวมันเป็นอีหยังใช่ดอก
หาเป็นหยังเป็นหยัง
ถ้าละมือบ่จับ
เอามาดูเด้อเสียงในแสงคงว่ะ
บางทีนางที่แบบเป็นเสียงนางนะ เสียงนางยันหายอะไรของยำปลุกก็หาย อืม
<laughs>
อ้าวกินอย่างเยอะ
กินโลดเขากินได้ของงู กินจงมาให้กันกับน้องเนย นี่มาเขา กินปลาไปเลยกับช่องช่วงที่บอกไว้แล้วนะ จงกับไม่น่ะ
เนยกีฬาเด้อไอกลางคืน
ไอ้แท้ไอ้หว่างคือ
ไออะไรร้อนนี่นะ
เอากินอันเดียว
เอาตรงตัวไปต้น ไอกลางคืนนะโว้ยอยู่ได้นอนวันนี้
โอ้โหโอ้โหก็บอก
ว่าเที่ยวห้าคนพ่อ แล้วหัวไปตาม
คนกับก้อก็ได้ตั้งใจจะไปนอนน้ำแม่มื้อนี้แม่เอามาส่งอีกแล้ว
เรา
บอก บอกว่าดาเขาจะไปนอนอยู่เตียงเดิมมัน เออว่ะนอนก็นอน
เฮาว่าคันมันขับเฮาบ่ได้ขึ้นตามมาเด้อเพราะเฮาว่า
เรียกเขาไปมาส่งเพิ่นจ้ะ โอ้ยมันเลยว่าจะนะบุญนี่ดอก
คันยายกับยายเอามาส่ง
อืม แม่อยู่กับแม่เอามาส่ง ก็ลงไปเลยเป็นภาระเขานะเขาจะไปกลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้ไป พาเพิ่น ให้ไปอยู่ในห้างสบายโตคนเดียวเขาไปใช้เขาก็ไป
ไปเธอไปกินอยู่ไป น้ำแม่คุณ กินหมูหมูยังไม่กินมันไม่จืด
กินน้ำมันก็จะกินหัวปลา
กินข้าวมากินหวาน
ไปงานต่อ
เนี่ยมันเบิดเนี่ยบอก
มา
ลองกินมันก็เยอะให้กินข้าวกันเยอะกันเลย
กินบ่
มอรัก บอกปากครั้งเดียวเลย
เขาก็จะดี
จ้าหลีเนี่ยก็ ลีก็กินหอดหม้ออยู่เด้มองมา มองมามันเช้าวันที่ ไปแน่
หัวปลาเนี่ย
หมอว่าแม่น้ำคลอดลูกเสียวมานอนน้ำเด้อหมอ
ไป มันสิมันนั่นได้เมื่อก็ไม่เถ่า กับเนยว่าจ้ะดวลกันนะเฮาว่าจ้ะกัน ทับแซ่บมาแล้วพี่น้อง คันแม่น้องเทศนั่นมายังใครอยู่
ยามลมเนียนดินเนาะมันสิสบาย มันสิบ่ค่อยได้ยิน เถียงนาเนี่ยนะตุ่มตุ่มตุ่ม เต็มที่
ที่หนาวแล้วที่หนาว พอแล้วเป็นหวัด เริ่มกินมาเลย เพลงขยะฝากที่รถ ที่บน
ได้พี่น้องเอ้ย <coughs> อืม พอกันใหม่เด้อ
สบายดีบ๊ายบาย
ไป